แล้วก็ทำโขนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ เอาไปทำสีนะครับ แต่ก่อน ทำสีเนี่ยผมจะอุดรอยเสี้ยนไม้นะครับ แล้วก็รอยต่อไม้ที่มัน ไม่สนิทหรือว่าเป็นรอยต่อเล็กๆที่เราขัดครับไม่เสมอกันเนี่ย เพื่อให้เนื้อไม้เรียบเนียนแล้วก็ทำสีง่ายขึ้นแล้วมันก็จะดูสวยงามด้วยนะครับ ก็ส่วนแป้งที่ใช้เนี่ยแป้งในที่นี้เนี่ยมันก็คือดินสอพอง ครับ นี่ครับเป็นดินสอพองผงนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปครับถุงละ15 บาท 20 บาทครับ ตามร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ พอเราได้แป้งมาแล้วนะครับ เราก็เอามาผสมกับน้ำ นะครับ ผสมกับน้ำ นี่ผมผสมไปแล้วนะครับ ผสมก็ให้มันเหลวค่อนข้างที่จะเหลวหน่อยนึงนะครับนี่ครับ ก็พอผสมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้ผ้านะครับ เอามาชุบไปในแป้ง หรือในดินสอพองที่เราผสมน้ำเนี่ยแล้วก็ เอามาถู ให้ทั่วเรือเลย ถูไปถูมาถูไปถูมาให้ ดินสอพองที่ผสมน้ำเนี่ยมันเหลวเนี่ยให้มันเข้าไปอุดใน รอยเสี้ยนหรือว่ารอยต่อไม้ที่มันไม่สนิทนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำสีนะครับ เวลาถูเนี่ยเราก็ ไม่ต้องออกแรงกด มากมายนะครับก็กดออกแรงกดนิดๆหน่อยๆพอนะครับ เพื่อให้ แป้งหรือว่าดินสอพองเนี่ยเข้าไปอยู่ใน รอยต่อไม้หรือว่ารอยเสี้ยนนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นี่ครับ เราจะผสมเหลวประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงกับข้นมากนะครับ นี่ครับ กดไปแล้วยังพอมีน้ำเป็นน้ำได้ไหล หลังจากเอาผ้าชุบ แป้งเสร็จแล้วเราก็ ทำการ ถูไปเลย อีตรงไหนที่มันเป็นรอยเป็นร่อง เราก็ เน้นๆลงไปหน่อย ถูให้ทั่วลำเลยนะครับ ด้านหน้าตรงไหนที่เราจะทำสีนะครับด้านหน้าโขนหรือว่า ช่วงไหนเราจะทำสีเรือเนี่ย เราสามารถใช้ดินสอพองเนี่ย ถูลงไปได้เลยครับ ถ้าเราผสมข้นไปเนี่ยเวลาเรา เอาถูลงไปเนี่ยบางทีมันข้นจัดมันก็จะไม่ลงไปในร่องในเสี้ยนครับเพราะร่องเสี้ยนเนี่ย มันนิดเดียวเองเสี้ยนไม้อะไรเงี้ยร่องเนื้อไม้ที่มันไม่สนิทเนื้อไม้ที่ไม่ละเอียด แล้วก็ผสมให้มันเหลวๆนิดนึง นี่ครับถูไปถูมา หลังจากถูเสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งแดดหน่อย ให้มันแห้งแล้วเราก็จะเอามาขัด ครับนี่ก็ ลงเสร็จแล้ว ครับชุดนี้ก็มี9ลำนะครับที่ว่าลงแป้ง นี่เดี๋ยวเราก็เอาไปตากแดดนะครับพอตากแดดผึ่งแดดพอมันแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาขัด ด้วยกระดาษทรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการขัดกัน ครับคราวนี้ หลังจากที่ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็มาลงสีกันทาสีกันนะครับ สีที่ใช้ก็จะสีย้อมไม้ที่ใช้ก็จะเป็นพวกแชลกทาไม้นะครับ อันนี้ใช้สีเหลืองแก้มแดงนะครับเบอร์ 1ย้อมกัน นี่ครับย้อมสีเที่ยวแรก ต่อไปก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาขัดใหม่ แล้วก็ย้อมอีกเที่ยวนึงก็จะเป็นอันว่าเสร็จ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีลงแป้งแล้วก็ ทำสีตัวเรือนะครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ